อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 5 ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8 โมงนะครับ 8 โมง ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านพัก ริมธารด่านซ้ายจังหวัดเลย เดี๋ยวมิมีกำลังเตรียมตัวแต่งตัวเพื่อจะเดินทางไปสถานที่ต่อไป และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของที่พักของเรานะจ๊ะ นี่ฮะ นี่ก็คือแม่น้ำนะจ๊ะ แม่น้ำ โอ้ยมีปลาด้วยนะ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ โอ้ไหนมีเมฆมีเมฆหมอกเมฆหมอกเมฆหมอก เอาละเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะจ๊ะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพนชัย ด่านซ้ายจังหวัดเลยนะฮะ เราจะมาพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะทุกคนน่ากลัวไหมล่ะ มาดูกันดีกว่าเด้อจ้า ว่าทาง เอาละฮะหลังจากที่เราไหว้พระที่พระอุโบสถเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนกันนะครับ ไปชมกันดีกว่า นี่ฮะหวดข้าวเขาเรียง โอ้นั่นอะไรอ่ะ
วาดภาพให้เป็น
อ๋อ
แต่อันนี้ทำมาจากไอ้
กับมะพร้าว
ส่วนหัวที่เป็นหางไอ้ก้านมะพร้าวอ่ะ
อ๋อก้านมะพร้าวใช่ไหม
เป็นส่วน
นี่คือบริเวณรอบๆวัด ข้างหน้าแล้วฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ ท้องถิ่นเมืองด่านซ้าย นี่ถ่ายรูปได้เอามาถ่ายด้วยแอมหน่อยเร็ว โอ้ย คุณพระ ไหนอยู่ไหนอะ หืม เราจะเป็นนิทรรศการนะฮะ อยู่ไหนเนี่ยประวัติ
การละเล่น
เป็นการละเล่นผีตาโขนประจำปี
เขาเรียกว่า เป็นงานบุญหลวงนะฮะหรือว่าบุญพระเวทนั่นเองนะครับที่คนชาว อำเภอนี้เขาการมีละเล่นการงานบุญนะฮะ
เพณีอยู่
อาคารอีกหนึ่งหลังนะครับเข้าไปดู เขาใช้โคนกาดมะพร้าวนะฮะ แล้วก็อะไร ปิดมะพร้าว เหมือนเป็นมะพร้าวหมดเลยทำหน้ากาก เราอยู่ที่ร้านจงใจบริการด่านซ้ายจังหวัดเลย นี่ก็คือเป็ดตุ๋นมะนาวดองนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เรียกว่าลาบเหนียว อันนี้ อะไรอุอเจาะนี่คืออุอเจาะนี่คือลาบเป็ดจ้า และนี่คือข้าวนึ่งนะเจ้า ว้าวลุยกันดีกว่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเนรมิตวิปัสสนาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย หลังจากที่เราไปสวาปามกันยามเช้ามาแล้ว เราก็ทำการเข้าวัดเพื่อดูความสวยงามของธรรมะ นะครับเพราะประตูวัดมาก็เจอเจ้าถิ่นหนึ่งชื่อว่าไอ้แต้มฮะ ไอ้แต้ม แต้มแต้มเอ้ย กินข้าวยังล่ะ ทำไมซาวิล่ะ อย่าไปใกล้ฉันนะ
เรียบร้อยโดนตก
ไป
โดนตกแล้ว
นี่ฮะ และนี่คือวัดเนรมิตวิปัสสนาครับอาจจะใช้เสียงดังไม่ค่อยได้เพราะว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมกันนะเราจะทำการพาท่านไปเดินชมก่อนกันละกันนะฮะ นะครับเราไปไหว้ พระด้านในกันดีกว่า
อยากเป็นตัวอย่างพอไหม
ขออนุญาตถ่ายคู่กับแม่หน่อย
ได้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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ทำได้อร่อยเหรออร่อยเหรอ
และ
โอ้เครื่องเยอะ
มันจากไอ้ อ่ะลองก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาปกติจะพ่นนี้ใส่เนาะ
แม่ป้อนเลยก็ได้ค่ะ
ดูเครื่อง
นี่จะมีอะไรมา
อะไรง่ายๆ
ไอ้นี่คืออะไรผมรู้จักไม่เคยเห็น
มะเขือ
มะเขือเล็กนี่คืออะไรมะเขือตัวเล็กอ่ะ
มะเขือเทศอ่ะใช่ไหม
เขามะเขือ
มะเขือที่เรากินแหละ
เขาเรียกมะเขือเนี่ยมะเขือ
โอ้ย
คุณเมชาครับ
ผมขออนุญาตก่อนขออนุญาตครับผม
ลองดูแล้วก็แพร่ให้คนอื่นชิม
นี่นะฮะ นี่คือ เมี่ยง
เมี่ยงอะไร
เนี่ย
เมี่ยงโคน
โคนเมี่ยงโคนสมุนไพร
โคนสมุนไพรนะฮะนี่นะฮะ
เครื่องโคสมุนไพร
ของไม่ไหวแล้ว
อ้าวได้ไหม
โอ้
คำเดียวกันเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานขมขื่นมัน
ใช่
อ่า
รส หมุนไปหมดเลย
อื
เพราะว่าใส่ทุกอย่าง
ม
อ่า
ความรสชาติ
ดูเครื่องแน่น
แล้วมันสุดท้ายแล้วมันก็นัวใช่ไหม
อร่อย
เออ
ต้องเอาไหมต้องเอาไหม
คือเวลาซุมกันเนาะกินเหล้ากินอะไรเงี้ยสุดยอดเลยแหละไม่ต้องหาเครื่องเคียงให้มากเลย
หาที่ไหน
แล้วก็ทั้งชุด
อ้าวใครลองก่อน
หนูค่ะ
อ่ะ จ้ะ เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานขมขื่นมันไม่ว่าไหม
โอ้ยจริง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 ของแท้เก้ารส
ป๊าป๊าจะถ่ายเหรอ จะถ่ายเหรอ
หอม
ลุยเลย
แล้วหอมใบด้วยใช่ไหม
หอมครับ
อืม
ป๊าป๊าถ่ายวิดีโอเหรอ
แล้วอาหารอะไรที่มันครบรสคำเดียวเก้ารสชาติอ่ะ
มันใหญ่ไปกินไม่ได้
ท้าพิสูจน์ได้เลยนะคืนนี้แหละ
มันแบบเหมือนพายุอยู่ในปากอะ รสมัน
คือไม่ต้องไปตามที่ไหนมาครบแล้ว
หมุนหมดเลยอะ เออมันแบบมันหมุนอยู่ในปากหมดเลยแล้วสักแป๊บหนึ่งมันจะแบบว้าว
ทีนี้กินเครื่องปรุงสมัยแต่ก่อนเขาว่าอะไรเนาะ ยิงมาน่ะ ก็เกิดจากท่านขุนอะไรเกิดจากท่านหลวง หรือว่าไปเล่าได้ เออ ไม่พอ
มันจะมีอันนี้ตะไคร้ฮะ
ตะไคร้นี่ขิง
ถั่ว ขิง
เออหอมแดง
ข่า หอมแดงกระเทียม
เออแล้วก็มะเขือพวงเดี๋ยวมะเขือ
แล้วก็อันนี้มะเขืออะไรนะ เขือ
มะเขือ
พวง
ม่วง
เขื่อน มะเขือขื่น
มะเขือพวง
มะเขือน้อยฮะแล้วใบชะพู กระน้ำ
โอ้
นี่แหละ
พริกสด
เฮิร์บบุ้ม
แม่ครับของผมกี่บาทวันนี้